ผมยังมีงานวิทยากรนะฮะ นะก็สังเกตนะฮะว่าทำไมผมถึงพูดไม่หยุดเลยนะครับ <laughs> คืองานงานหลักอีกงานหนึ่งผมคือวิทยากร เวลาคนจ้างไปเนี่ยเขาจะปล่อยให้ผมไปอยู่กลางคนเยอะๆแล้วก็ปล่อยให้ผมพูดแบบชั่วโมงสองชั่วโมงให้เด็กๆฟังให้พนักงานฟังให้อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะติดต่อได้นะแล้วผมก็จะมีงานดนตรีด้วยนะครับก็มีคอนเสิร์ตที่จะถึงนี้วันที่สิบห้า กุมภาพันธ์นะฮะที่ร้าน เอกเอกเอกอ่ารังสิตนะครับมันแน่นอนฮะจัดเต็มเลยตั้งแต่ประมาณทุ่มครึ่ง นะฮะเอ้ยประมาณทุ่มได้ไหมทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะอ่าก็ไปติดต่อซื้อบัตรกันได้ที่ทางร้านเลยฮะเอกเอกเอกนะครับแล้วก็ยังรับงานคอนเสิร์ตงานต่างๆนะส่วนงานเพลงก็ ทำเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีเพลงใหม่ นะครับก็ยังมีงานอีกเยอะแยะมากมายเลยครับผมแล้วก็เคยเขียนหนังสือด้วยนะบางคนอาจจะมีหนังสือไม่ใช่ที่ของเรานะก็เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากๆอีกอีกเล่มหนึ่งแล้วก็ยังมีงานศิลปะด้วยครับ
ค่ะ
ก็จะมีงานงาน
ค่ะ
paint นะครับงาน paint กีตาร์นะครับก็ยังรับเอ่อเขาเรียกเป็น pre-order นะครับงาน paint กีตาร์สวยๆเป็นลายปลาคราฟ นะฮะแล้วก็ยังมีงาน
อื ม
หลายอย่างกิจกรรมผมเยอะมากครับผมไม่ค่อยว่างแล้ววัน
แต่ต้องขอบคุณแพทมากเลยนะไม่ค่อยว่างแต่ยังวันนี้เมตตามามาแบบเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ให้ธรรมทานนะพี่ปิติมากค่ะแพท
อย่า อย่าใช้คำว่าเมตตาเลยฮะเรียกว่ายินดี นะเปิดโอกาสเขาเรียกว่าเป็นการเปิดเปิดโลกให้ผมอีกครั้งหนึ่งด้วยเปิดประสบการณ์ได้ว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะอย่างวันนี้ก็ผมก็มีมีซ้อมดนตรีก็กลับมาก็รีบอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาอยู่หน้าจอรอเลย
โอ้โหค่ะแบบพี่ขอบคุณแพทมากๆแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่ายังไงก็ติดตามผลงานของพี่แพทได้น้องแพทได้นะคะที่ที่แพท
ฮะ
underscore สองที power pat นะคะ
ที่ TikTok
ในช่อง TikTok แล้วก็แพทจะมีหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
สินคงสินค้าอะไรที่ทั้งอร่อยทั้งทำใช้แล้วหล่อผิวสวยก็ติดตามที่ช่องพี่แพทได้เลย
ใช่ครับ ด้วยนะครับแล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับเข้ามาเขาเรียกว่ามามาผ่อนคลายกันกับเพลงเพราะๆนะที่ผมลองให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะหรือมีข้อธรรมะอะไรนะ
ถามได้
มีความรู้สึกเนาะถามได้อยากต้องการกำลังใจต้องการพี่แพทช่วยเล่นเพลงเป็นกำลังใจหน่อยเดี๋ยวพี่แพทเล่นให้ฟังเลยนะคะ
ได้เลยครับยินดีมากๆเลย
นะคะยังไงฝากทุกท่านติดตามพี่แพทด้วยนะแล้วพี่แพทก็จะมี ร้านแพทเพลงสดเนาะทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกวันถ้าพี่แพทมีเวลาก็จะมาไลฟ์กันยังไงก็ฝากแวะเวียนไปชมพี่แพทด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ แวะมาเลยครับสนุกสนานนะฮะหลายคนก็เข้ามาแซวกันเยอะนะครับเข้ามาจีบก็มีนะฮะ
นะคะ ค่ะแพทถ้ายังไงเอ่อยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณแพทมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติแพทฝากอะไรอีกสักนิดสุดท้ายกับเพื่อนๆนิดนึงได้ไหมคะก่อนจากลากันในวันนี้
เออ ก็ถือว่าโชคดี โชคดีที่ได้มาเจอกันมาฟังกันนะเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีใครมาบอกเราอะ เมื่อก่อนไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรนะการที่ได้รับข้อมูลอะไรต่างๆที่มันดีเป็นประโยชน์กับตัวเองอะมันยากมากๆทุกวันนี้ก็ถือว่าเราใช้เทคโนโลยีนะเป็นประโยชน์นะแล้วก็สร้างบุญต่อกุศลกันด้วยนะอย่างพี่กิ๊กอย่างเงี้ยโอ้ก็พอมันมีเทคโนโลยีมีโซเชียลมี TikTok ก็เอามาเผยแผ่ข้อธรรมะมาบอกบุญนะมาเป็นที่ที่ให้คนได้พักใจกันอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้เทคโนโลยีไปในทางที่บวกอะไรเงี้ยก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับก็ขอให้ นำข้อคิดนะครับหรือแนวคิดต่างๆนำไปปฏิบัตินะผมเชื่อว่า ปฏิบัติได้จริงนะครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับใครทำมากได้มากเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าก็ขอให้พบแต่ความสุขแล้วกันนะครับทุกคนครับ
ค่ะแพทค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ถ้ามีโอกาสอาจจะต้องขอเรียนเชิญอีกนะคะแพทค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
ได้ค่ะแพท
ฟังผลโม้ใหม่นะ
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตเชิญอีกยังไงขอบพระคุณมากสำหรับวันนี้นะคะแพท
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
กดออกยังไงครับเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวพี่กิ๊กกดให้ค่ะแพทค่ะขอบคุณนะคะแพทค่ะอ้าวแล้วพี่กิ๊กกดออกยังไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะตายแล้วแพทพี่กดไม่เป็นอ่ะแพทกดได้ไหม แพทสามารถไหม
เอ่อ ทำยังไงเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ คุณจะตัดการเช่นไรที่คุณเริ่มไลฟ์กับแขกนะ
กดยังไงอะคะเพื่อนๆ
น้องผมท่องไปเลยก็แล้วกัน
โอเคก็เดี๋ยวเราจากลากันวันนี้เลยพร้อมกัน
ไม่ต้องผิดแล้ว โอเคไอ้ผมทำยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ
โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะแพทค่ะถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆขาอย่างนี้เอ่อถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่กิ๊กขออนุญาตจากลาไปพร้อมพี่แพทแล้วกันนะเพราะว่ากดออกกันไม่เป็น
ได้จ้ะ
แต่ว่าบังเอิญว่ามีคนถามพี่กิ๊กมาค่ะบอกว่าวันที่คุยกับอาจารย์เบียร์มองผ่านม่านตาอยากให้พูดอีกทีนึงแพทแพทอย่าเพิ่งลงได้ไหมรอพี่แป๊บได้ไหมคะ
อ่า ได้ได้
เดี๋ยวบังเอิญอย่างนี้ค่ะบังเอิญของคุณคุณคุณนุชเนาะคุณนุชถามมาเรื่องม่านตาคืออย่างนี้ค่ะพี่กิ๊กอะมีโพยเขียนเอาไว้แล้วพยายามพกติดตัวบังเอิญว่าเดี๋ยวขอพูดอันนี้ให้คุณนุชนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จากลาไปพร้อมๆกันเลยคือเรื่องของม่านตาเออพี่กิ๊กได้ได้ข้อมูลมาจากดรสุกัญญามโนบาลนะคะซึ่งท่านเป็นครูนักอ่านม่านตานานาชาตินะคะที่ท่านได้ความรู้มาจากที่สหรัฐอเมริกาด้วยแล้วท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยทั้งกรรมดีหรือกรรมไม่ดีหรือว่าความคิดต่างๆเนี่ยมันได้สั่งสมตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่ม่านตานะคะคือคือหมายถึงว่าถ้าเราไปอ่านม่านตาเนี่ยมันจะอ่านได้เฉพาะคนที่มีชีวิตอยู่ส่วนคนที่ไม่มีชีวิตอยู่เนี่ยไอตัวม่านตาตรงนี้มันจะไม่สามารถเห็นได้แล้วทีนี้เนี่ย อารมณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆที่เรามีเราเป็นแล้วเราทำร้ายตัวเองอะค่ะมันจะแสดงออกมากับอวัยวะต่างๆค่ะซึ่งเนี่ยพี่กิ๊กพยายามจะหาอยู่นะแพทพี่กิ๊กขอโทษนะเอกสารพี่กิ๊กไม่ได้เตรียมเอาไว้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพยายามจะหาให้เพราะว่าวันนี้พี่กิ๊กไปบรรยายทำมาค่ะแล้วก็ เลยได้เตรียมเอาไว้ก่อนนะคะปกติจะเตรียมไว้บนโต๊ะ แต่วันนี้เหมือนเอ๊ะได้เอาไปไหมไม่รู้นะคะก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวขอหานิดนึงนะคะจะหาเจอไหมหนอ เดี๋ยวสักครู่นะคะอ่าเจอแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเล่าให้แพทฟังด้วยมันจะพิสูจน์ว่าใจอ่ะเป็นนายกายเป็นบ่าวทุกอย่างที่ใจเราเป็นนะคะมันจะส่งต่อไปถึงอวัยวะคนที่อาฆาตพยาบาทนะคะมีนิสัยแบบนี้ปุ๊บมันจะไปลงอวัยวะคือไตของเรานะคะแล้วก็จะไปลงกระเพาะปัสสาวะขาเข่าสะโพกถ้าคนที่ขี้วิตกกังวลมันจะไปลงลำไส้คนที่ขี้น้อยใจจะไปลงที่อวัยวะหัวใจตับอ่อนคนที่ปล่อยวางไม่ได้จะไปลงที่ต่อมพิทูอิทารีคนที่ชอบโทษตัวเองเอาอดีตมาทุบทับถมตัวเองจะไปลงตับอ่อนนะคะแล้วก็จะมีโอกาสเป็นเบาหวานด้วยนะคะคนที่ชอบเพ่งโทษคนอื่นว่าคนอื่นโทษคนอื่นมันจะไปลงที่อวัยวะตับอ่อนพักผ่อนไม่เพียงพอไปลงตับอ่อนคนที่ขี้โกรธขี้โมโหชอบทะเลาะกับคนอื่นมันจะไปลงปอดคนที่ใจร้อนมันจะไปลงที่อวัยวะตับถุงน้ำดีไทรอยด์อันนี้สำหรับคนที่ขี้โกรธด้วยนะไปลงที่ตับถุงน้ำดีไทรอยด์แล้วก็คนที่ชอบดูถูกคนไม่ได้ดั่งดั่งใจชอบเอ๊ะเอ๊ะแล้วก็ว่าเขาในใจพวกนี้มันจะไปลงที่มดลูกรังไข่หน้าอกหรือผู้ชายก็จะไปลงที่อัณฑะค่ะ
อืมอันนี้เป็นวิทยา
เพราะฉะนั้น เป็นวิทยาศาสตร์เลยที่เขามีงานวิจัยรับรองเลยว่าสิ่งต่างๆที่เราเป็นที่ใจของเราแล้วมีความทุกข์ความเครียดและมีอารมณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มันจะมีผลกับอวัยวะของเราทำให้อวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติและอาจจะเกิดโรคที่ไม่ดีกับอวัยวะนั้นๆได้ค่ะแพทค่ะ
งานวิจัย
ค่ะก็ประมาณ